วันนี้พามาชมที่ดินครับเป็นที่ไร่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเมตรนะครับ เหมาะแก่การที่จะมาทำเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆนะครับปัจจุบันมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีอยู่สองแปลงอยู่ติดกันเลยนะครับเจ้าของขาย รวมทั้งสองแปลงเลยนะครับในราคาไร่ละ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีเนื้อที่รวมทั้งหมดทั้งสองแปลงอยู่ที่สี่สิบห้าไร่หนึ่งงานสิบแปดตารางวานะครับ แต่เป็นที่ที่ไม่มีถนนสาธารณะมาถึงยังหน้าแปลงนะครับเป็นที่ที่เรียกว่าที่ตาบอดนั่นเองนะครับแต่ราคาถูกสุดๆเลยนะครับแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตของพื้นที่บ้านดอนบุตะโพนะครับหมู่ที่สิบสี่ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างตัวเมืองโคราชมาประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับห่างจากตัวอำเภอโนนสูงประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับแต่เป็นที่ตาบอดนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นที่ตาบอดนะสามารถที่จะชมคลิปเต็มๆของพวกเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ